Money Channel.
ก็ต้องดู Read Aloud
Read around
หนังสือชีวิตทั่วโลก
ว้าว หนังสือชีวิตทั่วโลก ที่ Read around ฮะ
ค้นหาโลกอันกว้างไกลมากมาย ค้นหาเท่าไร ได้เรื่องราว Read Aloud ครับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งในรายการ Read Aloud ค่ะ รายการที่จะพาคุณท่องโลกกว้างไปกับการอ่านค่ะ
ถ้าจะถามถึงความฝันของมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆนะคะหนึ่งในคำตอบแรกๆที่เป็นคำตอบยอดฮิตเลยก็คือการมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองค่ะ
ค่ะ นั่นสิคะพี่ย่อม ตัวหนูหนิงเองนะคะ ก็อยากจะมีธุรกิจร้านเสื้อผ้าเล็กๆเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็มีบรรยากาศร้านที่มีสไตล์ที่หนูหนิงชอบค่ะ แค่คิดก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะน้องหนุ่งหนิงเพราะว่ามันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของน้องหนุ่งหนิงค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะการทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องศึกษารายละเอียดให้ดีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ข้อนี้หนูหนิงไม่ลืมเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าหนูหนิงกำลังหมั่นศึกษาหาข้อมูลนะคะ เพื่อเริ่มวางแผนธุรกิจ แล้วก็หาไอเดียใหม่ๆให้ตัวเองอยู่เสมอค่ะ โดยเฉพาะตอนนี้ค่ะ หนูหนิงกำลังหาข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ พลิกชีวิตใหม่ด้วยธุรกิจไอเดียค่ะ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะน้องหนุ่งหนิงถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาชวนคุณผู้ชมอ่านหนังสือเล่มนี้ไปพร้อมๆกันดีไหมคะ
ค่ะ ดีเลยค่ะพี่ย่อม ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราชวนคุณผู้ชมนะคะ ไปหาไอเดียแปลกใหม่จากหนังสือเล่มนี้ด้วยกันเลยค่ะ หนังสือพลิกชีวิตใหม่ด้วยธุรกิจไอเดียจากสำนักพิมพ์ริสเล่มนี้ เป็นการรวบรวมธุรกิจไอเดียสร้างสรรค์ของผู้ประกอบการธุรกิจขนาดย่อม ที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยมุมมองที่แตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้กระป๋อง เสื้อยืดพูดแทนความรู้สึก กระเป๋าผ้าไทย โลงศพสำหรับสุนัข และหมอนป้อนนมลูกเป็นต้น โดยในแต่ละบทคุณจะได้เห็นถึงแนวคิดในการดำเนินธุรกิจจุดเด่นของสินค้าและบริการ วิธีการดำเนินธุรกิจ และยังมีข้อแนะนำในการเริ่มต้นธุรกิจของคุณเอง ให้คุณได้นำไปใช้ในการเริ่มธุรกิจในฝันอีกด้วยค่ะ ต้องบอกค่ะว่าอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะ ติดใจไอเดียเจ้าของธุรกิจเหล่านี้จริงๆเลยค่ะ
เพราะแต่ละไอเดียนั้นช่างแตกต่างแล้วก็มีแนวทางเป็นของตัวเองอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
มิน่าล่ะคะธุรกิจเหล่านี้ถึงได้ไปได้สวย
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปชมเรื่องราวของพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะพี่ย่อม
ใจเย็นๆค่ะน้องหนูหนิงก่อนที่จะไปเข้าเรื่องราวของธุรกิจแต่ละท่านนะคะ
ค่ะ
เราไปศึกษาการทำธุรกิจเบื้องต้นกันก่อนค่ะถึงสิ่งที่ควรมีและไม่ควรทำถ้าอยากจะทำให้ธุรกิจรุ่งค่ะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงเป็นข้อใหญ่ใจความที่ผู้เขียนแนะนำค่ะ โดยผู้เขียนให้เหตุผลว่า ความฝันนั้นเป็นสิ่งสวยงาม เป็นกรรมสิทธิ์ที่ทุกคนมี และที่สำคัญมันฟรีซะด้วยค่ะ โดยคนที่ประสบความสำเร็จได้ต้องมีความฝันเป็นแรงบันดาลใจ ส่วนข้อที่2คือ ทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว โดยคุณต้องเข้าใจถึงเป้าหมายที่เราต้องการจริงๆในชีวิตบางคนต้องการเงิน แต่บางคนอาจต้องการเพียงอยากเห็นลูกค้ามีความสุข ไม่ว่าความสุขที่คุณต้องการจะเป็นแบบไหน จงรักษาจุดยืนของตนเองไว้ให้มั่นคง และไม่ควรร้อนรนแบบขาดหลักการ ขาดความรู้ที่ถูกต้อง เพราะความคิดเช่นนี้จะพาเราไปสู่หายนะจากความใจร้อนของเราเอง
ข้อต่อมาคือค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเอง เพราะหากเรารู้จักตัวเองดีพอ เอาสิ่งที่เราถนัดที่สุด เอาความเชี่ยวชาญของเราออกมา และทำมันอย่างมีความสุขบนเส้นทางฝัน โดยสิ่งสำคัญคุณต้องรู้ทุกขั้นตอนของการทำงานด้วย ไม่เช่นนั้นคุณจะต้องหาผู้ช่วยมาเสริมทัพให้แข็งแกร่งค่ะ ข้อ 4 คือ คุณต้องรู้จักธุรกิจที่ตนเองจะทำดีพอ โดยการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของธุรกิจ โดยควรยึดหลัก 4 ไม่ นั่นก็คือ การวิเคราะห์จุดแข็งของธุรกิจของคุณ โดยไม่เข้าข้างตัวเอง ข้อ 2 จุดอ่อนไม่มีใครดีเท่าเรา ความคิดแบบนี้ถือเป็นจุดอ่อนในการทำธุรกิจ และจะทำให้เราประเมินคู่แข่งต่ำเกินไป ข้อ 3 โอกาส ไม่มองโลกในแง่ดีเกินไป เพราะการมองโลกด้านเดียวโดยไม่วิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ อย่างมีเหตุผล จะส่งผลเสียมาถึงธุรกิจได้ และ 4 อุปสรรค ไม่รอความช่วยเหลือจากภายนอก เมื่อเกิดปัญหากับธุรกิจ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ หาวิธีแก้ปัญหาด้วยตนเองก่อน ไม่ควรรอให้ใครหรือหน่วยงานใดยื่นมือเข้ามาช่วย และข้อสุดท้ายก็คือ ปัจจัยที่ต้องมีในการเริ่มทำธุรกิจ ซึ่งปัจจัยแรกก็คือหัวใจทอง ซึ่งหมายถึงคุณจะต้องมีความอดทนสูงค่ะ
เพราะบางครั้งการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้นต้องอาศัยเวลาเป็นแรมปีเลยทีเดียวนะคะส่วนปัจจัยต่อมาก็คือการมีแผนธุรกิจที่ดีค่ะ
ค่ะ เมื่อมีแผนธุรกิจที่ดีแล้วก็ต้องมีเงินลงทุน เมื่อพร้อมทุกด้านแล้วจึงค่อยลงมือทำค่ะ
แต่เมื่อลงมือทำแล้วนะคะ ชีวิตบนเส้นทางการทำธุรกิจของคุณก็เพิ่งจะเริ่มต้นค่ะ ยังมีอีกหลายด่านนะคะที่จะต้องฝ่าฟัน
ซึ่งก็เหมือนกับนักธุรกิจหลายคนนะคะ ที่กว่าจะพลิกชีวิตตัวเองให้มาถึงเส้นชัยสู่ความสำเร็จได้นั้น ก็ต้องใช้ทักษะทางธุรกิจและความอดทนควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ในช่วงหน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจเส้นทางการทำธุรกิจของบุคคลเหล่านี้ไปพร้อมๆกันค่ะว่าเขาคิดไอเดียเจ๋งๆเพื่อสร้างเงินจากธุรกิจเหล่านี้ได้อย่างไรติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
Read aloud ครับคุณ